CCARC Podcast.
โดยศูนย์สื่อสารองค์กรและนักศึกษาเก่าสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ วันนี้นะคะก็นำเรื่องราวของกิจกรรมที่น้องๆหลายๆคนนะคะกำลังรอคอยกันเลยทีเดียวว่าปีนี้จะจัดขึ้นช่วงไหนและมีอะไรกันบ้างค่ะกับกิจกรรม CMU Open House Online 2023 นะคะวันนี้ค่ะได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ทศพรพิชัยยานะคะท่านรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่จะได้มาเล่าให้ฟังกันนะคะว่า CMU Open House ของมช.ปีนี้มีเรื่องราวอะไรกันบ้างค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะพูดถึงกิจกรรมนี้นะคะอาจารย์ตอนนี้น้องๆก็คงจะตื่นเต้นแล้วล่ะค่ะว่าปีนี้จะมีเรื่องราวดีๆอะไรกันบ้างค่ะแต่ว่าก่อนอื่นค่ะอยากจะให้อาจารย์ช่วยเล่าให้ฟังสักนิดนึงนะคะว่า CMU Open House เนี่ยเรามีวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรมนี้ยังไงคะ
ครับ CMU Open House ออนไลน์นะเมื่อก่อนเป็น Open House แต่ว่าด้วยสถานการณ์โควิดทำให้เรา จัดในรูปแบบออนไลน์ แต่ก็พบว่าพอจัดในรูปแบบออนไลน์เนี่ย น้องๆผู้สนใจเนี่ยสามารถเข้าถึงได้ง่ายและจากทั่วประเทศนะครับ วัตถุประสงค์หลักของกิจกรรมนี้ก็คือ แนะนำให้น้องๆที่กำลังสนใจจะเข้าศึกษาในมหาวิทยาลัยเนี่ย
ค่ะ
โดยเฉพาะมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนี่ย ได้รู้จักมหาวิทยาลัยในส่วนที่เกี่ยวข้องกับไม่ว่าจะเป็นหลักสูตรบริการต่างๆ ช่องทางการรับเข้าศึกษากำหนดการคัดเลือกอะไรต่างๆนะครับ วิธีการเตรียมตัวไม่ว่าจะเป็นการเตรียมตัวสอบเตรียมตัวสัมภาษณ์นะครับ ซึ่งจากการจัดกิจกรรมที่ผ่านมาในปีก่อนๆเราพบว่าตรงนี้ตอบโจทย์ความต้องการของน้องๆและผู้ปกครองได้เป็นอย่างดีนะครับเราก็เลยจัดกิจกรรมนี้ต่อเนื่องมานะครับ
ค่ะ จริงๆแล้วก็มีทุกปีแหละแต่ว่าเรื่องของการจัดรูปแบบเนี่ยปีนี้ก็คือจะเป็นออนไลน์ล้วนๆเลย
ใช่ครับ
นะคะเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับน้องๆในพื้นที่อื่นๆที่อาจจะอยู่ห่างไกลจากจังหวัดเชียงใหม่ก็สามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้แบบเต็มๆวันนะคะ
ใช่ครับ
สำหรับปีนี้ค่ะ CMU Open House จะจัดขึ้นในวันไหนบ้างคะ
เป็นวันที่ 21 และ 22 ตุลาคมนะครับ
ก็เป็นเสาร์อาทิตย์นะคะ
เป็นวันเสาร์อาทิตย์ ซึ่งน้องๆเนี่ยน่าจะสะดวกในการที่จะ เฝ้าจอ ออนไลน์ แต่จริงๆแล้วด้วยเทคโนโลยีสมัยนี้ น้องอาจจะดูจาก iPad จากมือถือจากที่ไหนก็ได้นะครับ ระหว่างนั่งรถ อยู่กับผู้ปกครองออกไป ทำกิจกรรม หรือออกไปเดินทางออกไปทานอาหาร สามารถติดตามกิจกรรมนี้ได้ตลอดเวลาเลยครับ ตราบใดที่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ
ค่ะ อันนี้ก็ทุกที่ทุกเวลาเลยนะคะพกพาสะดวกได้ทุกที่เลยสำหรับ CMU Open House Online ปีนี้ค่ะสำหรับรูปแบบกันบ้างค่ะอาจารย์ปีนี้จัดยังไงแล้วก็จะมีช่องทางที่รับชมได้ทางไหนบ้างคะ
เนื่องจากเราจัด 2 วันนะครับ วันแรกเนี่ยก็พลาดไม่ได้ครับ วันเสาร์ที่ 21 ตุลาคมเนี่ย ภาคเช้าเนี่ยจะเป็นกิจกรรม CMU Talk นะครับ
อืม
ก็จะแบ่งเป็นช่วงต่างๆนะครับ จะมีช่วงเวลาที่เรียกว่า CMU Talk DNA to Bring Success นะครับก็จะมีศิษย์เก่าของมช.ที่ประสบความสำเร็จในด้านต่างๆเนี่ยมาแบ่งปันประสบการณ์ครับ
ค่ะ ค่ะ
มีหลายท่านด้วยกันครับ น้องๆคงรู้จักร้านอาหาร โอ้กระจูเป็นอย่างดีนะครับ
อืมอันนี้เรื่องผักนี่ขึ้นชื่อเลยนะคะ
ร้านอาหารโอ้กระจูเนี่ย ใช่ครับ จุดกำเนิดที่เชียงใหม่แต่ว่าตอนนี้ก็มีสาขาอยู่หลายแห่งโดยเฉพาะในกรุงเทพนะครับ
ค่ะ ค่ะ
โอ้กระจูเนี่ยก็เป็นศิษย์เก่ามช.จากคณะเกษตรศาสตร์นะครับ
ค่ะ
คุณจิรายุทธภูวพูลผลจะมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟัง แล้วนอกจากนี้น้องๆที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องแอนิเมชันเรื่อง
อืม
งานกราฟิกนะครับ ก็มี illustrator มือหนึ่งของโลกนะศิษย์เก่าจากคณะวิจิตรศิลป์เนี่ย
ค่ะ
คุณสุรชัยพุทธิกุลางกูลจะมาแบ่งปันประสบการณ์ให้น้องๆฟังเช่นเดียวกัน
อืม ค่ะ
แล้วก็ถ้าน้องที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องของแอปพลิเคชันพัฒนาแอปพลิเคชันนะครับ ก็มีคุณหมอผู้ก่อตั้ง Health at Home นะครับแอปพลิเคชันสำหรับการดูแลผู้ป่วยเนี่ย มา แบ่งปันประสบการณ์ในการพัฒนาแอปพลิเคชันเช่นเดียวกันครับศิษย์เก่าจากคณะแพทยศาสตร์
ค่ะ
คุณหมอคณพลภูมิรัตนประพินนะครับ
ค่ะก็เป็นรุ่นพี่ศิษย์เก่าของมชนี่แหละนะคะ
ครับอันนี้ก็เป็นส่วนของ ที่เรียกว่า CMU DNA Bring to Success นะครับ
ค่ะช่วงของรุ่นพี่ศิษย์เก่าที่ได้ร่วมพูดคุยอะค่ะอาจารย์ตรงนี้คือเรามีวัตถุประสงค์แล้วก็น้องๆจะได้รับอะไรกันบ้างคะ
นะ หนึ่งน้องๆก็จะได้ รับฟังประสบการณ์โดยตรงจากพี่เขาเลยนะครับ
ค่ะ
ว่าพี่เขา จุดเริ่มต้นเป็นอย่างไรแล้วก็ เขาพัฒนาผลิตภัณฑ์เขาอย่างไรนะครับ
อืม
ก็ น้องๆจะได้เคล็ดลับ ในการดำเนินธุรกิจหรือว่าจุดเริ่มต้นของการเป็นผู้ประกอบการจากพี่ๆเขานะครับ
ค่ะจากผู้ประสบความสำเร็จโดยตรงเลยมาเล่าให้ฟังนะคะ
หรืออย่างน้อยน้องๆอาจจะสนใจว่าต้องเรียนอะไรนะถึงจะไปทำงานกับพี่เขาได้
อืม
อะไรอย่างนี้นะครับ
ค่ะแล้วหลังจากนี้จะมีกิจกรรมอะไรกันต่อคะอาจารย์คะ
แล้วแน่นอนเลยครับ ต้องเป็นจุดสนใจของน้องๆม.6 เป็นอย่างน้อยเลยนะครับก็คือการเตรียมความพร้อม TCAS 67 ครับ อันนี้จะมีทีมจากสำนักทะเบียนเนี่ยมา
ค่ะ
เล่าให้ฟังเรื่องของการเตรียมความพร้อมนะครับนอกจากจะมีคณะต่างๆในการที่จะมาให้ข้อมูลแล้วเนี่ยมช.เองเนี่ยก็มีให้การเรียนรู้หลากหลายรูปแบบหนึ่งในนั้นก็คือการเรียนรู้ผ่านวิทยาลัยการศึกษาตลอดชีวิต
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีการเตรียมความพร้อมสู่คณะในฝันกับ CMU Lifelong
ค่ะ
นะครับ
ซึ่งในส่วนของ CMU Lifelong เนี่ยอย่างที่อาจารย์เคยเล่าให้ฟังในช่วงที่ผ่านมาค่ะว่ามีการ สามารถที่จะเก็บหน่วยกิตได้ด้วยใช่ไหมคะถ้าหากว่าน้องๆที่สนใจจะเข้าเรียนในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
ใช่ครับสามารถเก็บหน่วยกิตแล้วก็อาจจะ ชุดความรู้ที่เป็นออกใบ cer ใบประกาศนียบัตรนะครับอาจจะเป็นชุดทักษะวิชาชีพนะครับ ก็สามารถที่จะมาช็อปมาเก็บเกี่ยวจากCMU Lifelong ได้เช่นเดียวกันครับ
ค่ะรูปแบบจะเป็นยังไงก็ต้องเข้าไปฟังในวันงานนะคะ
ครับ
ค่ะแล้วนอกจากนี้มีอะไรอีกคะอาจารย์คะ
นอกจากจะได้รับข้อมูลจากอาจารย์นะครับไอ้ session ที่เล่าให้ฟังไปก่อนหน้านี้ก็เป็นอาจารย์เป็นรุ่นพี่ศิษย์เก่าที่มาแบ่งปันประสบการณ์นะครับ ก็จะมี session ที่ คนแบ่งปันเนี่ยจะวัยใกล้กับน้องมากขึ้นไปอีกก็คือ
อืม
จะมี สิ่งกิจกรรมที่เรียกว่า Play and Fun Season 2
ค่ะ
สนุกสนานกับรุ่นพี่สโมสรนักศึกษามช.ครับ
อันนี้เป็นพี่ๆผู้นำนักศึกษามช.นะคะ
ใช่ครับ
ค่ะก็จะมาจัดกิจกรรมร่วมกับน้องๆที่เข้าร่วมสนุกบนออนไลน์ด้วยนะคะ
ครับครับ
ค่ะแล้วก็ทราบว่านอกจากกิจกรรมที่พี่ๆจะนำมาฝากกันแล้วเนี่ยก็ยังจะมีการแจกของรางวัลกันด้วยใช่ไหมคะ
โอ้มีของรางวัลใหญ่ครับ
อันนี้ห้ามพลาดเลย
บางปีนี่เป็น อุปกรณ์ถ้าจำไม่ผิดจะมี iPad ด้วยนะครับ
อา
แต่ปีนี้ต้องคอยติดตามนะครับว่าของรางวัลสปอนเซอร์จะให้อะไรมานะครับ
ค่ะ ค่ะแล้วก็เรื่องของกิจกรรมก็ยังมีกันอีกใช่ไหมคะอาจารย์มีต่อเนื่องไปจนเรื่องอะไรกันบ้างคะ
ใช่ครับ อย่างที่เล่าให้ฟังว่ากิจกรรมที่เป็นครึ่งวันแรกของวันเสาร์เนี่ยเป็นกิจกรรมที่พลาดไม่ได้
ค่ะ
สำหรับทุกคนเลยนะครับสำหรับทุกคน แล้วสำหรับน้องๆที่สนใจเข้าบางคณะนะครับสนใจบางคณะเป็นพิเศษเนี่ย อาจารย์จากคณะต่างๆเนี่ยก็จะเริ่มมาเล่าให้ฟัง นะครับ ถึงกิจกรรมหรือวิธีการช่องทางการเข้าศึกษาในคณะโดยบ่ายวันเสาร์เนี่ยจะมี
ค่ะ
6 คณะครับมาแนะนำหลักสูตรการจัดการเรียนการสอนนะครับซึ่งถ้าหากเป็นคณะที่น้องสนใจอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถรับชมได้ต่อเนื่องเลยครับ
อืม อืมค่ะ
แต่ถ้าฟังดูแล้วยังไม่ใช่ยังไม่โดนเนี่ย ก็สามารถรอ ติดตามต่อในวันที่ 22 ตุลาคมซึ่งจะเป็น
ก็เป็นวันอาทิตย์นะคะ
ครับซึ่งจะเป็นกิจกรรมเปิดบ้านออนไลน์ของคณะที่เหลือนะครับทั้งหมดเลยนะครับ
อืม ค่ะก็เรียกได้ว่ากิจกรรมเนี่ยมีกันตลอด2วันทั้งเสาร์แล้วก็ทั้งอาทิตย์เลยนะคะ
ครับ
น้องๆก็สามารถที่จะเลือกเข้าชมแล้วก็เลือกเข้าร่วมกิจกรรมได้ตามความสนใจหรือว่าจะอยู่กันตั้งแต่เช้าจนถึงช่วงเย็นของทั้ง2วันก็ได้
ใช่ครับใช่ครับ
นะคะแล้วเรื่องของการ ติดตามข่าวสารต่างๆแบบนี้ค่ะอาจารย์คะจะเข้าชมที่ไหนได้บ้างคะ
ก็ติดตามได้จากอย่างน้อยก็2ช่องทางนะครับ
ค่ะ
จาก Facebook จากเว็บไซต์แล้วมี Instagram ด้วยนะครับ
อา
ถ้า Facebook และ Instagram เนี่ยก็ชื่อ
ค่ะ
เพจก็คือ CMU Open House
ชื่อนี้เลยนะคะ
ครับ แล้วถ้าเป็นเว็บไซต์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็ค้นหาด้วยคำว่า CMU Open House ได้เช่นเดียวกันครับ
ค่ะก็ติดตามกันได้หลายช่องทางแล้วก็เป็นในรูปแบบออนไลน์เช่นกันนะคะ
ครับ
สำหรับการลงทะเบียนกันบ้างค่ะหลายคนก็สงสัยว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าจะเข้าร่วมกิจกรรมจะต้องลงทะเบียนล่วงหน้ายังไงบ้างไหมคะ
ครับก็จริงๆเราใกล้วันแล้วนะครับ
ค่ะ
จะเริ่มลงทะเบียนวันที่ 2 ตุลาคมตั้งแต่เวลา 10 โมงเป็นต้นไปนะครับ 10.00 น.เป็นต้นไปครับ
ค่ะ
ฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายครับ
อันนี้เป็นเรื่องราวดีๆที่มช.จัดขึ้นทุกปีแบบไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยเพื่อน้องๆนะคะ
ครับ ครับ
แล้วหลายคนก็สงสัยค่ะว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่านอกเหนือจากน้องๆมัธยมตอนปลายแล้วเนี่ยเป็นท่านอื่นๆที่สนใจกิจกรรมจะเข้าร่วมฟังได้ด้วยไหมคะ
อ๋อแน่นอนนะครับผมว่า ครู ผู้สอนนะครับครูแนะแนวผู้ปกครองและผู้สนใจทั่วไปเนี่ย
ค่ะ
สามารถที่จะเข้ามาติดตามรับชมกิจกรรมของเราได้นะครับ แล้วก็นักเรียนมัธยมปลายนี้ก็ไม่ได้จำกัดเฉพาะนักเรียนม.6 นะครับ
อืม
ผมแนะนำว่านักเรียนม.5 เองก็ อาจจะสนใจกิจกรรมนี้อยู่ไม่น้อย นักเรียนม.4 ก็สามารถเข้ามาชมได้นะครับเพราะว่า จะได้ ติดตามดูว่าตัวเองควรเตรียมตัวในม.5 ม.6 อย่างไรเพื่อที่จะเข้าสู่คณะในฝัน หรือ อาจจะสนใจเพื่อจะเก็บข้อมูลว่า ตัวเองควรจะเลือกคณะอะไร
ค่ะ
เมื่อตอนที่ต้องตัดสินใจตอนที่อยู่ม.6 หรือกำลังจบม.6
อืม
นี่นะครับ
ค่ะก็เป็นการเตรียมการกันตั้งแต่เนิ่นๆนะคะหรือว่าถ้าเกิดว่าเรามีการถามคำถามกับตัวเองได้ไวแล้วก็ตอบคำถามกับตัวเองได้ไวเนี่ยก็จะทำให้เรื่องของการตัดสินใจเนี่ยเป็นสิ่งที่เราต้องการแล้วก็ตรงกับความชอบของเรามากจริงๆนะคะ
ใช่ครับ
สำหรับ
ก็อยากให้น้องๆเนี่ย เลือกคณะได้ตรงกับที่ตัวเองอยากจะเรียนนะครับ
ค่ะ
ถ้าน้องเลือกคณะได้ตรงกับที่อยากจะเรียนผมก็เชื่อว่าน้องเนี่ยจะมาเรียนด้วยความสนใจมีความสุขสนุกกับการเรียนครับ
แล้วน้องๆที่ได้ร่วมกิจกรรม CMU Open House Online ค่ะอาจารย์คิดว่าน้องๆนี่จะได้รับอะไรกลับไปจากกิจกรรมนี้บ้างคะ
ก็ ขอยกตัวอย่างเป็น น้ำจิ้มกันแล้วกันนะครับ
ค่ะ
อย่างแรกเลยข้อมูลทิศทางการศึกษาของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ที่เรากำลังปรับปรุงอยู่ตลอดเวลานะครับ ทุกวันนี้เรากำลังเตรียมสิ่งที่เรียกว่า CMU DNA
อืม
CMU DNA คืออะไร CMU DNA เนี่ยก็คือชุดวิชาความรู้พื้นฐานที่ครอบคลุมทักษะทางด้านดิจิทัล
ค่ะ
ด้านนวัตกรรมแล้วก็การเตรียมความพร้อมสู่การเป็นผู้ประกอบการ อันนี้คือสิ่งที่ทางทีมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนี่ยกำลังเตรียมไว้ให้น้องๆ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าน้องๆที่สนใจด้านดิจิทัลต้องการพัฒนาตัวเองทางด้านดิจิทัล ต้องการต่อยอด ทักษะทางด้านนวัตกรรมซึ่งอาจจะมีมาตั้งแต่สมัยมัธยม
ค่ะ
หรืออาจจะเตรียมเป็นผู้ประกอบการเนี่ย เข้ามาให้มช.น้องจะได้รับสิ่งเหล่านี้ไปตั้งแต่วินาทีแรกที่มาสัมผัสเลยครับ
อืมค่ะ
แล้วนอกจากนี้เนี่ยก็อย่างที่ได้กล่าวไปนะครับมช.ของเราเนี่ยมีคณะ 20 คณะ และก็ 2 วิทยาลัย ที่ จัดการเรียนการสอนระดับปริญญาตรี
ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นการเข้าชม การแนะนำ คณะ 20 คณะและ 2 วิทยาลัยทั้ง บ่ายวันที่ 21 แล้วก็ตลอดวันวันที่ 22 เนี่ย ก็จะทำให้น้องเนี่ย ค้นหาความเป็นตัวเองนะฮะเลือกคณะที่ใช่ แล้วก็จากหลักสูตรที่เรามีมากมายนะครับของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
ค่ะ
และแน่นอนครับว่า น้องก็จะได้รับข้อมูลการเข้าศึกษาต่อของปี 67 ซึ่งเหมาะสำหรับน้องม.6 นะครับ TCAS 67 นะครับ
ค่ะ
แล้วนอกเหนือจากของรางวัลที่เล่าให้ฟังไปตอนต้นแล้วเนี่ย สำหรับน้องที่ลงทะเบียนเข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยนะครับ ถ้าเข้าครบตามเงื่อนไขที่กำหนดเนี่ยน้องจะรับประกาศนียบัตรเข้าร่วมกิจกรรม ซึ่งสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้อีกหลายช่องทางนะครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการรับเข้าในรอบ
อืม
TCAS 1 ของปี 67 ด้วยนะครับ
ค่ะเรียกว่าเป็นประโยชน์ทั้งเรื่องของข้อมูลดีๆนะคะรวมถึงกิจกรรมที่จะมีของรางวัลสำหรับน้องๆด้วยนะคะ
ครับ
สำหรับในการเข้าร่วมกิจกรรมครั้งนี้ค่ะอยากจะให้อาจารย์ช่วยเชิญชวนน้องๆอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
ครับก็ อย่าลืมนะครับเริ่มลงทะเบียนวันที่ 2 ตุลาคม เวลา 10.00 น.เป็นต้นไปนะครับแล้วก็กิจกรรมจริงเกิดขึ้นในวันที่ 21 และ 22 ตุลาคมนะครับตั้งแต่เช้าแล้วนะครับตื่นเช้ามา 8 โมงกินข้าวอะไรให้เรียบร้อยนะครับเปิดอุปกรณ์เปิดคอมพิวเตอร์ iPad มือถือครับ
ค่ะ
อาจจะเข้าทาง Facebook เข้าทาง Instagram หรือเข้าผ่าน เว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เว็บไซต์ชื่อ CMU Open House นะครับใช้ได้ชื่อเดียวกันทั้ง
ค่ะ
Facebook Instagram แล้วก็ เว็บไซต์นะครับ
ค่ะก็ร่วมติดตามได้นะคะโดยเฉพาะไลฟ์ของ Facebook CMU Open House นะคะที่จะนำกิจกรรมดีๆนำมาฝากน้องๆทุกคนตลอดทั้ง2วันเลยทีเดียวค่ะ
ครับ
สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์ทศพรพิชัยยานะคะรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ที่ได้นำกิจกรรมดีๆมาฝากกันวันนี้ค่ะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
CCARC Podcast.
โดยศูนย์สื่อสารองค์กรและนักศึกษาเก่าสัมพันธ์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่